โทรศัพท์มือถือประกาศเปิดตัว HONOR X7d Series สมาร์ทโฟนราคาประหยัด พร้อมความทนทานและประสิทธิภาพสูง HONOR กำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดในชื่อ HONOR X7d Series ซึ่งจะเป็นการปรับปรุงมาตรฐานสมาร์ทโฟนราคาประหยัดให้สูงขึ้นอีกขั้น รุ่นนี้ได้รับการออกแบบมา โดยเฉพาะเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานทุกคน โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีคุณภาพ และประสิทธิภาพสูงแต่ยังคงมีราคาที่เหมาะสม และเข้าถึงได้ ความทนทานและคุณสมบัติพิเศษ HONOR X7d Series มาพร้อมดีไซน์ที่แข็งแกร่ง และทนทานเหนือชั้น พร้อมกับคุณสมบัติกันน้ำ และกันฝุ่น ระดับ IP65 ทำให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างยืดหยุ่น และยังมีการรับรองระดับพรีเมียม 5 ดาวจาก SGS ที่สามารถทนต่อการตกกระแทกสูงสุด 2 เมตร คุณจะไม่ต้องกังวลกับความทนทานของมันอีกต่อไป ปุ่ม AI Button รุ่นนี้มีปุ่ม AI Button พิเศษ ซึ่งช่วยให้คุณเข้าถึงคำสั่ง และฟีเจอร์สำคัญได้อย่างรวดเร็ว ทำให้การใช้งานสะดวก และมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ AI Eraser ที่ช่วยในการแก้ไข และลบสิ่งรบกวนในภาพได้อย่างลื่นไหลและธรรมชาติ การเชื่อมต่อและแบตเตอรี่ HONOR X7d Series มี 2 รุ่นคือ HONOR X7d 4G และ HONOR X7d 5G ที่มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6500 mAh ซึ่งสามารถรองรับการใช้งานได้ยาวนานตลอดวันและรองรับการเชื่อมต่อ 5G ทำให้คุณสามารถเข้าถึงเน็ตได้อย่างราบรื่นและเร็ว กล้องขั้นสูง HONOR X7d 4G มาพร้อมกล้องหลัก 108 MP ที่สามารถถ่ายภาพคมชัดได้อย่างละเอียด และกล้องเซลฟี่ 8 MP ที่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพ และวิดีโอสำหรับโซเชียล พร้อมฟีเจอร์ HDR และระบบ AI ที่ช่วยปรับแต่งภาพ ให้สวยงามและชัดเจน ประสิทธิภาพการทำงาน HONOR X7d 5G มีการปรับปรุงในเรื่องของประสิทธิภาพ ด้วยการใช้ชิป Qualcomm Snapdragon 6s Gen 3 ที่ช่วยในการประหยัดพลังงานและควบคุมอุณหภูมิอย่างมีประสิทธิภาพทำให้สามารถรองรับการใช้งานทั่วไป และการเล่นเกมได้อย่างราบรื่น HONOR Pad X7 แท็บเล็ตมินิคุณภาพดี นอกจากสมาร์ทโฟนแล้วยังมี HONOR Pad X7 ซึ่งเป็นแท็บเล็ตมินิที่มีหน้าจอขนาดใหญ่ 8.7 นิ้ว และแบตเตอรี่ความจุ 7020 mAh ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานรองรับการโทรเข้าออกและเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนหน้าจอใหญ่ แต่ยังคงต้องการความสะดวกสบายในการพกพาด้วย วันพร้อมวางจำหน่าย เตรียมพบกับ HONOR X7d Series และ HONOR Pad X7 ที่จะพร้อมวางจำหน่ายในวันที่ 23 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปพร้อมข้อเสนอพิเศษที่ไม่ควรพลาด คุณสามารถซื้อได้ที่ HONOR Experience Store ทุกสาขาร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศและออนไลน์ที่ Shopee และนี่คือสิ่งที่คุณรอคอย HONOR X7d Series มีราคาที่เหมาะสม และคุ้มค่ามาพร้อมคุณสมบัติที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้งานทุกคน แต่คุณคิดว่าในราคานี้มันจะมีข้อจำกัดอะไรบ้าง อยากรู้ว่ามันจะตอบสนองความต้องการของคุณได้อย่างไร อย่าลืมติดตาม และแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นนะ